มา หาวิธีการช่วยเหลือตัวเอง นี่ <laughs> นอนกด เอาคอกดใส่ขวด ขวดไวน์คอแข็ง นี่คือการช่วยเหลือตัวเอง กว่าจะได้ตังค์เขาไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ การทำงาน มันไม่รู้จะไปนวดที่ไหน จะใช้หมอนวดที่อยู่ด้วยกันแล้วก็สงสารเขา สงสารนิ้ว เพราะคอแข็งมาก คิดดูขนาดใช้ขวดกดขนาดนี้ แล้วคิดดูว่าจะแข็งขนาดไหน เนี่ยชีวิตเมืองนอก 10 กว่าปีที่ลุยหางาน หาเงินเพื่อครอบครัว ต้องอย่างเงี้ยช่วยเหลือตัวเอง คอบ่าไหล่หลัง เหลี่ยมมุมเหลี่ยมตู้เหลี่ยมเตียงเหลี่ยมประตู จัดหมดทุกเหลี่ยมค่ะ เพื่อช่วยเหลือตัวเอง ดูเถอะ หาเงิน กว่าจะได้เงินเขา หามาแล้วก็ไม่เคยได้เก็บ ไปไหนหมดก็ไม่รู้ เงินน่ะไม่รักเราเลย อยากจะเลิกหาแล้วเงิน หาเท่าไรก็ไม่อยู่กับเราเลย ไม่รักเราเลยเงิน หลวงพ่อเงินไม่รักค่อยเลย ค่อยเป็นคนหามาแท้ๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ การช่วยเหลือตัวเอง <laughs> นี่ค่ะ ขวด นี่แหละชีวิต ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ คนไกลบ้านก็สู้เช่นกัน สู้จนหมดแรงสู้ หมดแรงเมื่อไหร่ก็ถอยกลับบ้าน โอเค